สวัสดีครับ นี่คือรายการ PGR Gamer ที วี ผมพิธีกรตรีเทพครับ อ่าวันนี้เราจะมาสอนวิธีเอาชีวิตรอดคืนแรกใน Minecraft นะครับ นี่ครับ เดี๋ยวเปลี่ยนเป็นภาษาอังกฤษนะ โอ้เงียบเงียบเงียบ <coughs> ขั้นตอนแรกฮะนี่จะเล่นแบบออฟไลน์หรือเล่นคนเดียว ก็คลิกที่ Single Player Create New World แล้วก็เลือก Survival Hardcore นี่ก็คือเหมือน Survival นะครับ แต่ตายแล้วก็คือเซฟจะโดนลบ แล้วก็นี่คือแบบโหมดเสกของทำอะไรก็ได้ฮะส่วนอันนี้จำไม่ได้ ช่างเถอะส่วนอันนี้ไอแบบโล่งอ่ะนี่แบบเริ่มต้นนี่แบบแบบเป็นแบบโล่งๆอ่ะไว้สำหรับสร้างโดยเฉพาะ อันนี้ไบรูมเอาถ้าผิดตรงไหนขอไปนะนี่คือใช้คำสั่งได้หรือใช้ไม่ได้ไม่รู้นี่คือกล่องพิเศษนะ อ่า แล้วเราก็ตั้งชื่อ world
กันยายนนี้ ภายใต้หัวข้อเรื่อง ความเชื่อมโยงด้านอาหารสู่ความมั่นคงด้านโภชนาการ
อ่า คีเน็ต create new world เลยครับ
นักกำหนดอาหาร แพทย์ พยาบาล นักวิชาการด้านการเกษตร
เงียบเงียบแล้วก็รอ มาตอนแรกมันจะมีกล่องให้หนึ่งกล่องอะแล้วก็เปิดกล่อง โอ้ ของที่ตัดไม้อะเนี่ย เออ แล้วถ้าเราเป็นคนดีอะแล้วก็ขุดกล่องแม่งไปเลยอะโอ้ คอมผมอาจจะแหลกนิดหน่อยนะ มันไม่ support เกมไหมครับเท่าไหร่อะแล้วขั้นตอนแรกคือไปตัดไม้ มุ่งสู่ความว่างว่างอันไกลโพ้นแปวอย่าเล่นแบบตามนะฮะ ก็ตัดไปแล้ว ควรตัดจากตรงกลางๆมาเพราะจะได้ขึ้นไปโดนแล้วเหยียบตัดในข้างบนได้ ถ้าดีก็ตัดพวกนี้ก็ได้ รอใบไอ้ต้นอ่อนมาปลูกซ้ำจะได้มีต้นไม้เยอะ นี่มันเหมือนแบบไบโอมอะต้นไม้มันจะน้อย โอ้พระเจ้าจอร์จต้นไม้นายใหญ่มาก แต่ผมไม่ค่อยชอบต้นไม้แบบนี้เท่าไหร่อะ มันคือแบบ มันเยอะเกิน วุ่นวาย แหลก แหลกแหลกขอเช็คค่าใหม่กันนะ
สิบห้านาฬิกาสี่นาทีเสด็จพระราชดำเนินไปทรงเปิดงานนิทรรศการมหัศจรรย์
โอ้ ภาพมันจะห่วยขึ้นเยอะ เออ แบบภาพสวยดีกว่าเยอะ
ร่วมกับสำนักงานคณะกรรมการพิเศษ
ถึงจะแหลกเราก็จะทน เพื่อภาพสวยในวันข้างหน้า
กรมพัฒนาที่ดิน รวมทั้งบริษัทปตทจำกัดมหาชน จัดขึ้นเมื่อวันที่
ถ้าแนะนำว่าเล่นคนเล่น Windows ไหนอะผมว่าเป็น Windows เอ็กซ์ พี จะดีกว่านะครับ Windows เซเว่น เนี่ยผมเล่นอยู่ <laughs> แหลกพระเจ้าจอร์จ เออ เราไม่ยอมละ เราแบบไม่ ไม่หรอก โอ้ปิดเมฆอะโหยท้องฟ้าไล่เมฆไม่สวยเลยอะ ไม่ฮะที่มันไล่เมฆเพราะผมปิดเมฆอะ เครื่องผมมันรับไม่ไหวแลกหลักเกมนี้เหมือนกับเกมภาพกากๆอะแต่ว่าที่จริงแดกเลมโคตรเยอะเลยอะ เอาหัวรับประกัน ถ้ายิ่งจะว่าเออเอ้ย ต้นไม้ไม่มีเลย ข้าจะอยู่หนใดแล้วเนี่ย ขั้นตอนแรกครับเอาไม้อะ ตั้งสีอัน จกจก แล้วดึงกล่องมาครับนี่เขาเรียกว่ากล่อง คราฟของ แล้วก็ตั้งอะ แล้วก็จกจก จกจกแหลกไม่ไหวจริงฮะผมยอม ไม่ไหวอะ ช่างอะภาพภาพไม่สวยอย่าว่ากันนะ โง่ เดี๋ยวของพังเราต้องใช้สอยประหยัด มันจะไม่ค่อยสวยแล้วนะครับภาพเพราะผมปรับให้เป็นตั้งค่าเอฟเฟกต์ต่ำสุด ผมเครื่องผมไม่ไหว โอ้พระเจ้าจอร์จ ไอหินนะต้องใช้นี่ขุดนะ แต่ภาพห่วยเกินนะ ให้ได้สักสี่สามมันก็พอแล้วก็เจ้าจอร์จนายเก่งมากอ่ะ เออเราก็ทำอย่างนี้ เงียบเงียบ แล้วก็ขุดโอ้ยภาพแบบนี้รับไม่ไหวจริงๆขอโทษครับ ผมรับไม่ไหวเงียบเงียบต้องปรับภาพปรับไปปรับ โอ้ ได้มากี่อันแล้ว แปด แปดนั้น แปดนั้นก็พอแล้วก็มาตั้ง อ่าเราก็ได้ ได้นี่มานะ เราก็ทำเหมืองต่อ ผมว่าคนจะเล็ก ส่วนอาหารค่อยล่าวันที่สอง อย่าทำให้เหลือเยอะนะ เนี่ยครับอาหารจะอยู่ตรงนี้นี่นี่นี่ที่ไม่รู้หลอดอ่ะ แล้วเราก็ถึงเวลาเคลียร์พื้นบ้าน ขอตัดต่อคลิปนิดหน่อยนะ เออไม่ต้องตัดต่อ ขุดสดๆนี่แหละ
โลก จบแล้วกองทหารเกียรติยศ แปรวงบรรเลงเพลงสรรเสริญ
แหลกขี้ขี้
พระสงฆ์ทั่วราชอาณาจักรเจริญพระชัยมงคล
ที่ปรับไปปรับมาเลยผมก็
จากนั้น
เริ่มหน่อยนะ ใครแหลกก็โพสต์ในกระทู้ได้เลยฮะ ผมบอกวิธีทำให้ไม่แหลก ถ้าเป็น Windows เจ็ด แก้แบบนั้นมันไม่หายมันได้แค่ชั่วคราวแล้วเดี๋ยวก็ต้องปรับใหม่ เดี๋ยวผมสอนวิธีให้ น่าจะคลิปหน้า คลิปนี้มาถ่ายนี่นะ ขั้นตอนแรกนะเคลียร์ที่ แล้วแต่ว่าจะเคลียร์เท่าไหร่ แล้วเราก็เอาไม้ของเรามา ถ้าไม่อยากเปลืองไม้ก็เอาหินแม่มเนี่ยครับ คลิกขวาเพื่อวางบล็อกนะ ทำบ้านแม่มเลย
สมเด็จพระศรีสวรินทิราบรมราชเทวีพระพันวษา
อุ้ยแกะ เดี๋ยวขอไปขุดหินเพิ่มนะ หินไม่พอ
พระปิยมาวดีศรีพระสิริมาตา ทรงพระราชสมภพเมื่อวันที่ สิบ กันยายน พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยห้า
ภาพหวยเป็นไร
ทรงมีส่วนสำคัญในการสนับสนุนกิจการงานต่างๆ ทั้งด้านการศึกษา การแพทย์ การสาธารณสุข รวมถึงการจัดตั้งสภา
เกิดมาเครื่องกากต้องทำ
ไทยในปัจจุบัน ซึ่งพระราชทานพระราชทรัพย์จำนวนมากทำนุบำรุงจนเป็นปึกแผ่นมั่นคง ทรงดำรงตำแหน่งสภาชนนี สภาอุณาโลมแดง
แล้วเราก็ได้หินมาทำบ้านต่อ
วิจารณ์สภากาชาดสยามนานถึง สามสิบห้า ปี
แล้วแต่บ้านจะกว้างเท่าไหร่เอาให้กันสิ่งเล็กๆที่เรียกว่าซอมบี้ได้อะนะ
การประชุมวิชาการ
ผมว่าจะเอาไป
นานาชาติเพื่อประเทศกำลังพัฒนา
เอาบ้านเล็กๆก่อนแล้วพอคืนที่สองคืนที่สามแบบพอแบบพอหาอะไรได้อะ ก็ค่อยมาทำบ้านใหญ่ๆอะ ถ้าหาเนื้อกินไม่ได้จริงๆแบบตรงเหมือนไบโอมตรงเนี้ย มันจะไม่ค่อยมีอาหารนะเราก็กินเนื้อซอมบี้ประทังชีวิตไปนะ อย่างน้อยมันก็ยังประทังชีวิตได้
สมาคมจิตวิทยาแห่งประเทศไทยและภาคีเครือข่าย
เนื้อซอมบี้หาจากไหนครับ เออเราต้องหาจากตอนกลางคืนนะ
ด้านจิตวิทยาจาก
บ้านเล็กๆเงียบเงียบ
ได้นำเสนอผลงาน ใหม่ ทั้งยังเป็นการแลกเปลี่ยนความ
อยากรู้นะประตูทำยังไง
การศึกษา
ทำอย่างนี้นะมาขั้นตอนแรกคลิกขวา เอาไม้มาหกอันจึกๆวางไว้
เกิดประโยชน์ต่อมวล
วิธีคาบของหาในเน็ตดูได้เลยครับ
สารก่อมะเร็งในสิ่งแวดล้อม
เราจะได้มาเอาต่อ
พระราชทานแก่นักวิชาการด้านจิตวิทยาและสาขาที่เกี่ยวข้องจากทั่วโลกซึ่งได้เข้า
แล้วเราก็มาเอาต่อ
ร้อยคน พระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าโสมสวลีพระวรราชาธิ ดามาศทรงเปิดการประชุมสัมมนาพัฒนาคุณธรรมจริยธรรม กระทรวงสาธารณสุข
เงียบเงียบ
ประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า
ผมไม่ชอบฟังเสียงมันนะ
วันนี้เวลาสิบห้านาฬิกาสามสิบสี่นาทีพระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าโสมสวลีพระวรราชาธินัดดามา
ผมว่าเสียงของเกมนี่ผมไม่ชอบเท่าไหร่ ถึงจะเป็นเกมที่ผม จะมาเล่นบ่อยอะ
เสด็จไปยังโครงการนิรเทศไทยคาเรชั่น
ไม่บ่อย ไม่ใช่ไม่บ่อยอะเล่นทุกวันเลย
ทรงเปิดการประชุมสัมมนาพัฒนาคุณธรรมจริยธรรมกระทรวงสาธารณสุข
อืมเงียบเงียบคลิปหน้าจะมาสอนวิธีขยายบ้านแล้วก็
ประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า
วิธีเคลียร์เกมแบบ hardcore
ซึ่งกระทรวงสาธารณสุขร่วมกับแก้วกัลยาสิกขาลัย
เออ ตรงนี้ไม่เคยเข้ามาใกล้
สถาบันพระบรมราชชนก
วิธีเคลียร์เกมให้อะ
มหาวิทยาลัยราชจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย
แต่ต้องเป็นโหมด hardcore เท่านั้นนะ โหมดอื่นเคลียร์ไม่ได้
สมาคมศิษย์เก่าพยาบาลกระทรวงสาธารณสุข
โหมดจะเป็นเกมแบบเล่นเรื่อยๆแบบนี้ไม่มีทางเคลียร์
และเครือข่ายชมรมจริยธรรมกระทรวงสาธารณสุข
คืนแรกเอาแบบ
ขึ้นระหว่างวันที่สิบถึงสิบเอ็ดกันยายนศกนี้
พอกันซอมบี้ได้ครับพอ ไม่ต้องสวยเวอร์
ในหัวข้อรวมพลังสามัคคีทำดีเพื่อแผ่นดิน
ไม่งั้นเราจะ
เพื่อเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
ไม่มีบ้านอยู่
เนื่องในโอกาสมหามงคล เฉลิมพระชนมพรรษา แปดสิบสี่ พรรษา สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถทรงเจริญพระชนมพรรษา แปดสิบพรรษา
ถ้า กระทู้ซ้ำก็ขออภัยนะ
และสมเด็จ ราชสยามกุฎราชกุมารทรงเจริญพระชนมพรรษาห้ารอบ
พอดี ผมไม่ทราบ กระทู้ซ้ำขออภัย
ฉลองพุทธชยันตี สองพันหกร้อย
โห
ปีแห่งการตรัสรู้ขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ในรูปแบบของการบรรยาย
โอ้พระเจ้าจอร์จ
การอภิปราย
มันแหลกมากอะ
และการนำเสนอผลงานดีเด่นด้านการพัฒนาคุณธรรมจริยธรรม
ถ้าคลิปหน้าสอนอะไรดีวะ
โดยมีผู้เข้าร่วมการประชุมประมาณ หนึ่งพันห้าร้อยคน
เนี่ยโพสในกระทู้มานะ
นี้เข้าเป็นข้าราชการชมรมจริยธรรมกระทรวงสาธารณสุขทั่วประเทศแปดร้อยแปดสิบหกชมรม
มีให้เลือกระหว่าง วิธีเข้า Minecraft ออนไลน์ หรือวิธีเปิดเซิร์ฟ Minecraft ออนไลน์หรือ
อาทิ ส่งเสริมให้บุคลากรมีคุณธรรมมากขึ้น
วิธี
เน้นการบริการผู้ป่วยด้วยความเอื้ออาทรเหมือนญาติมิตร มีความรักต่อคนในองค์กร และมีความรับผิดชอบเสียสีละต่อสังคม
วิธ
จัดทำโครงการจิตอาสา
เอ่อ
เกื้อกูลวัฒนธรรมสังคมไทยที่มีความเอื้อเฟื้อห่วงใยกัน
เอ่อ
มาดูแลช่วยเหลือผู้ป่วยในโรงพยาบาล
วิธีลดแหลก Windows เซเว่น อะ เงียบเงียบเลือกมาเลยอะ
ประชานุเคราะห์ในพระบรมราชูปถัมภ์มอบเงินพระราชทานช่วยเหลือศาสนสถานและสถานศึกษาในจังหวัดพิจิตรที่เสียหายจากเหตุการณ์อุทกภัยเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ วันนี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้มูลนิธิราชประชานุเคราะห์ในพระบรมราชูปถัมภ์
เราก็มีหน้าที่ขุดมาครับเน้นขุด
โดยคุณหญิงอัมพรมีสุข
สุดๆเลย
ประธานฝ่ายการศึกษาสงเคราะห์
อืม
พร้อมด้วยกรรมการฝ่ายและคณะ เดินทางไปเยี่ยมและมอบเงินพระราชทานช่วยเหลือศาสนสถานและสถานศึกษาในพื้นที่จังหวัด
อืม ตรงนั้นเดี๋ยวค่อยไปสำรวจกันนะ
ที่เสียหายจากเหตุการณ์อุทกภัยเมื่อปีสองพันห้าร้อยห้าสิบสี่
แวกดินสีเขียวแล้ว ไม่ไหวไม่ไหวต้องปรับเรื่อย
ประกอบด้วยวัดบางปลาใต้อำเภอบางนาราง วัดระฆังอำเภอเมืองพิจิตร
เออ ค่อยลื่นนะ
โรงเรียนวัดวังว่าอำเภอตะพานหิน โรงเรียนศรีประสิทธิ์วิทยาอำเภอลำปลายมาศแห่งละ
ถ้าลงมดจะเป็นไงวะเนี่ย
สองแสน บาท เพื่อนำไปซ่อมแซมอุปกรณ์การเรียนการสอนอาคารเรียน
โอ้ มืดแล้วพระเจ้าโจ๊ก
และสาธารณูปโภคที่เสียหาย
บ้านไม่ต้องสูงมากแบบผมนะผมเป็นคนบ้านข้างบ้านสูง
เพื่อให้สามารถกลับมาใช้การได้ตามปกติ ผู้อำนวยการองค์การศึกษาวิทยาศาสตร์และวัฒนธรรมแห่งสหประชาชาติทรงพระพรพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
กลัวสไปเดอร์ มันปีนเข้ามานะ ก็เลยเป็นพวกข้างบ้านสูง โอ้พระเจ้าจอร์จ
และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถ ที่ศาลาสิริราชร้อยปีโรงพยาบาลศิริราช
โอ้ยเจ็บ
มีคณะบุคคล
อ่า บ้านก็บอกแค่นี้ แล้วพอมืดแล้วก็ควรอยู่แต่ในบ้านนะ ถ้าดีหาอะไรมาอุดประตูไว้หน่อยฮะ เพราะซอมบี้มันสามารถทุบประตูเข้ามาได้ เออ อุดไว้แค่นี้พอ แล้วในดันถ้ากันไม่ให้ ผีดิบเกิดนะฮะ เอาไฟมาปักไว้ครับ ส่วนแร่เราก็มาหาในตอนสอง เอ่อ คลิปนี้ ฝากไว้แค่นี้ครับ สวัสดีครับ